สวัสดีครับวันนี้เราก็มาติดปั๊มนะครับ submerse นะครับ
โซลาร์เซลล์
พลังงานโซลาร์เซลล์นะครับ
หัวเราโซลาร์เซลล์
เพิ่งมาถึงแล้วก็กินข้าวเที่ยงกันนะครับมาถึงนี่ก็เที่ยงพอดีนะครับ นี่ก็กินข้าวเสร็จแล้วนะครับกำลัง นะครับจะนำโซลาร์เซลล์ลงนะครับแล้วก็ทำการ วางนะครับโครงสร้างนะครับโซลาร์เซลล์นะครับอันนี้บ่อบาดาลนะครับ เราไปดูกันก่อน นี่นะครับ เป็นบ่อปิดนะครับอันนี้ลูกค้าเจาะไว้น่าจะประมาณ เกือบปีแล้วผมดูแล้วนะครับ
ปลายปี
เอ่อ ท่อบ่อปิดนะครับบ่อนี้ เป็นบ่อปิด ในวันนี้เราติดตั้งปั๊มชุดสี่แผงนะครับ ลูกค้าต้องการนิ้วครึ่งนะครับรีดสองนิ้วเป็นนิ้วครึ่งนะครับปั๊มมันออกสองนิ้วนะครับแต่ว่ารีดเป็นนิ้วครึ่งนะครับเพื่อจะหย่อนลึกๆปั๊ม ของ Jodai นะครับ Jodai lebento นะครับ โอเคเดี๋ยว ติดตั้งเสร็จนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่นะครับกำลัง ตัดนะครับแต่งปากบ่อนะครับเพื่อจะทำการลงปั๊มนะครับ ครับท่อ พี วี ซี ครับใช้ ท่อหนา แปดจุดห้า นะครับ พร้อมใส่ข้อเกลียวนอกเกลียวในนะครับเพื่อขันเวลา ลูกค้ารื้อปั๊มมาล้างครับจะได้รื้อง่ายนะครับไม่ได้ติดกาวอ่าเป็น สวมอย่างเดียวนะครับ
บาทสูงพ่อไม่ได้บาทแปด
ปั๊มนะครับหนึ่งเมตรนะครับ ปั๊มยาวหนึ่งเมตรนะครับ ของบริษัท Jodai นะครับนี่นะครับ ของบริษัท Jodai นะครับ โอเคนะครับ
ไงรู้มันยังนุ่ม
โอ้
สวัสดีครับตอนนี้ก็ทำการ
ไปเจ้าไปใส่ปลาไปที่ตาย ไล่ไปไปบ้านก็ไปเอาห้าใส่ยางมาต่อ
ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ
เออแม่
เดียว
นี่
ใส่ยางก้อนมือเนี่ย
ก่อนก่อน มันนี่ต่อพ่อก่อนที่
เออเอาใส่ยางไปต่อไปก่อน
ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับถ่ายรูปเรียบร้อยนะครับ
นี่เลยมอมือน่ะ
น้ำไหลนะครับตอนนี้ก็เวลาบ่ายโมงห้าสิบหกนาทีนะครับ
โอ้ยมือน่ะห้องมาต่อคอย
เดี๋ยวเราไปดูกัน นี่ครับเจ้าของสวนครับลุงยังก่อนนะลุง
ลูกเอ็ม
ลุงเอ็มนะครับบ้านห้วยหวายนะครับ
เออ
ใครอยู่ละแวกนี้ก็มาดูตัวอย่างได้นะครับถ้าสนใจอยากติดปั๊มโซลาร์เซลล์นะครับ นี่นะครับ หย่อนลึกเอ่อสามสิบสามเมตรนะครับ สามสิบสามเมตร งานติดตั้งก็ประมาณนี้ครับเทฐานเสาครับเทฝาบ่อให้นะครับ นี่น้ำใสๆเลยนะครับ เราดูดกันประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับทีแรกก็
อีกดิ
มันยังไม่ใสนะครับอันนี้ดูดไปประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ น้ำใสแล้ว
เอา ขึ้นเอามะขามขึ้นเอา บ้านมีอยู่ก็
สวนมะขามแล้วนะสวนมะขาม
ขึ้นยันเอา
นี่
ยันเอา
สวนมะขาม
ถึงไม่ได้แล้วก็นี่กำลังกันกูมาก
เดี๋ยวเราไปดูนะครับนี่ครับชุดแผงนะครับ
โถ ตั้งแต่ไปซื้อซื้อเบียร์มานะ เป็นเอามาให้กินห้องจาง
ชุดแผง
หัวบัดหมาบ้าน
วันนี้เราใช้แผงโซลาร์เซลล์นะครับ สามร้อยสี่สิบวัตต์นะครับ Poly นะครับแบบ half cell นะครับ
ลมเนี่ย ข้ามลมนี่เนี่ย
นี่
คือเอาลมพวกนี้
ทำเนาะ มี
ทั้งหมดสี่แผงนะครับใช้ปั๊ม สองแรงนะครับตัวนี้สองแรงนะครับของ Jodai นะครับ
บาตีเป็นเช่นหูเป็นตลอด
นี่ เทฐานสองให้ด้วยนะครับ
ห้องบาตีเป็นปีกายนี้ ระบบเป็นร้ายปีกายได้หมื่นกว่าบาท
งานติดตั้งนะครับทำโครงสร้างโครงสร้างเหล็กก็เป็นโครงสร้างเหล็กเอ่อเหล็กสามนะครับ เหล็กกัลวาไนซ์นะครับนี่มีชุดนะครับ ต่อปลั๊กไฟนะครับไว้ให้ใช้ไฟเวลากลางวันได้นะครับ ลองดูครับช่างบอยครับ นี่ครับ อันนี้ ใช้ไฟฟ้านะครับขณะปั๊มน้ำอยู่นะครับ ใช้ได้นะครับ ใช้ได้ นี่ นะครับไม่ คือ ไม่ต้องปิดน้ำก็ใช้ไฟนะครับตรงนี้ได้นะครับ ถ้าติดกับทีมงานร้านSorElectronicนะครับ นี่ครับใช้ได้ครับช่างบอยนี่ชอบมากเลยครับนี่ เวลา ลูกค้านะครับไม่ได้ปั๊มน้ำหรือว่าปั๊มน้ำไปอยากชาร์จแบต กรีดยงกรีดยางนะครับไม่ต้องไปเปลืองไฟบ้านนะครับเอามาชาร์จที่ไร่ได้เลยนะครับ นี่ไฟฟ้าก็ไม่ถึงก็ใช้อย่างนี้ให้ลูกค้าไปเลยนะครับไม่ต้องมีอินเวอร์เตอร์ไม่ต้องมีแบตเตอรี่นะครับ
ผมไม่ไป
สามารถแจ้งทางร้านได้นะครับว่าอยาก ใช้ปลั๊กไฟด้วยนะครับก็เราจะได้เตรียมอุปกรณ์ไปนะครับ
ปาก
ติดตั้งเสริมให้นะครับ
ปาก
นี่
โอ้มันแต่ว่ามันเนี้ยน้อยอยู่นะว่าเออ
น้ำก็ออกแรงๆครับน้ำอันนี้เป็นเรารีดเป็นท่อนิ้วครึ่งนะครับ ออกแรงๆเลยนะครับ
อืมตาครับปิดบิดขวานะครับ
นี่
เปิดบิดซ้าย
นี่นะครับ
แม่นบ่ครับ ปิดบิดขวาเปิด
อ่าจะต่อท่อไปอีกประมาณร้อยยี่สิบนะครับเมตร ต่อเป็นท่อนิ้วครึ่งไปนะครับ
แต่กุญแจหาย
อันนี้ก็ติดตั้งเสร็จแล้วครับติดตั้งเราติดตั้ง
แต่กุญแจมันหาย
ใช้เวลาในการติดตั้งชั่วโมงครึ่งนะครับชั่วโมงครึ่ง
กุญแจมันหายครับหาตั้งไม่ได้ไปเอาเนี่ย
นะครับ
เออมี
นี่ ตอนนี้ปั๊มทำงานอยู่ที่
เออเงียบมันจะ
อ่าเดี๋ยว
หาย
สองพันเจ็ดร้อยสามสิบสี่ รอบนะครับ
เงียบมันก็ได้
วันนี้แดดก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับฟ้ามี ก้อนเมฆนะครับ หมอกบางนิดหน่อยนะครับ นี่ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ครับใครสนใจก็ เอ่อ ใครสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับที่ เบอร์ศูนย์ เก้า แปดนะครับ เจ็ด สอง หนึ่ง ห้า ศูนย์ สาม สามนะครับร้านSorElectronicอำเภอปากชมจังหวัดเลยนะครับ สำหรับวันนี้ ผมก็ขอฝากไว้แค่นี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วกดติดตามนะครับ
ปาก
ช่องSorElectronic Solar cellนะครับ
ขึ้นประกัน สั่งขึ้นเนี่ยหมดนี่ครับ
ไว้แค่นี้ครับ
โอ้โห
สวัสดีครับ
เป็น
ตั้งคอมันนี่ตั้งคอมัน